สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Mesara นะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนอวิธีการปรับการตั้งค่าให้กับหูฟังของเรานะคะ ใครที่ คุยโทรศัพท์ใช้หูฟังนะคะ แล้วก็พบว่าเสียงของหูฟังเราเนี่ย ไมค์ของหูฟังเราเนี่ยไม่ดังนะคะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้ยินเนาะ ก็ใช้วิธีการปรับแต่งได้นะคะ ตรงนี้เนาะก็อัปเดตให้เป็นเวอร์ชันปัจจุบันนะคะ เสร็จแล้วก็ลองเข้ามาตั้งค่าตรงนี้นะคะ ใครที่เสียงพูดเราเบานะคะ อีกฝ่ายไม่ได้ยินเนาะโอเคก็มาปรับการตั้งค่าตรงนี้นะคะ เข้าไปที่ตั้งค่านะคะ เสร็จแล้วให้ไปที่ตัวช่วยการเข้าถึงนะคะ ตัวช่วยการเข้าถึงตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ให้ ไปเลือกที่ เสียงและภาพนะคะ นี่เนาะเสียงและภาพ แตะเข้าไปเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ให้ เปิดตรงนี้นะคะ การช่วยปรับหูฟังนะคะ เสร็จแล้วกดแตะเปิดตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เรามาดูว่าเราอยากปรับตรงไหนนะคะ นี่นะคะ ให้มาปรับตรงนี้นะคะ ช่วงของเสียงพูดนะคะ ช่วงของเสียงพูดเนาะ ให้ปรับแบบนี้เลย ลากมาแบบนี้ มันก็จะดังขึ้นมากๆนะคะ ตรงนี้เนาะ ก็ปรับแบบนี้นะคะ เสียงพูดเราก็จะดังขึ้นนะคะ วันนี้ก็นำมาฝากสำหรับใครที่เจอปัญหานะคะ เสียงไมค์ของหูฟังของเราเนี่ยเบามากๆนะคะ ก็ วิธีนี้จะช่วยให้มันชัดขึ้นแล้วก็ดังขึ้นนั่นเองนะคะ ก็นำมาฝากกันเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ